ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 กับการเจริญพระราชไมตรีระหว่างประเทศ และพระราชภารกิจด้านการทูตเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศชาติและประชาชน ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยและพระวรกายเพื่อที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนทัดเทียมนานาอารยประเทศ โดยมิทรงละทิ้งเอกลักษณ์และภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่มีอยู่คู่แผ่นดินไทย พระองค์มีพระราชกรณียกิจสุดแสนเหนื่อยยาก นอกจากทรงดูแลพสกนิกรในประเทศแล้ว ยังทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ เพื่อคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ทางการทูต หาใช่เพื่อความสำราญแต่อย่างใดไม่ พระองค์เสด็จไปเยือนที่ใดในโลกนี้ จะทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นสมพระเกียรติประเทศ แต่หลังจากพุทธศักราช 2510 สมเด็จพระบรมชนกนาถก็มิได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอีกเลย เพราะทรงเห็นว่าพระราชภารกิจในการทรงงานเพื่อความผาสุกของประชาชนของพระองค์นั้นมีความสำคัญยิ่งและมีมากมายเหลือคณานับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศสำคัญประการหนึ่ง คือการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการเจริญพระราชไมตรีกับนานามิตรประเทศทั่วทุกทวีป รวมทั้งการเสด็จพระราชดำเนินในส่วนของพระองค์เอง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนนานามิตรประเทศเหล่านี้ นับเป็นการสานสัมพันธไมตรีที่มีต่อกันมายาวนาน ให้สนิทแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และเป็นโอกาสสำคัญที่ได้ทอดพระเนตรกิจการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งกิจการด้านการทหาร การศึกษา เศรษฐกิจ อุตสาหกรรม เกษตรกรรม ศิลปวัฒนธรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มีทั้งการเสด็จพระราชดำเนินไปร่วมพระราชพิธีสำคัญของแต่ละประเทศ อาทิ งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น ณ กรุงโตเกียว ในปีพุทธศักราช 2533 งานพระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระราชาธิบดีโอลาฟที่ 5 แห่งนอร์เวย์ ณ กรุงออสโล ในปีพุทธศักราช 2534 พระราชพิธีรัชดาภิเษก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนอการาบรูไน ในปีพุทธศักราช 2535 และในปีพุทธศักราช 2536 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธี ในโอกาสที่เจ้าชายวิลเลียม อเล็กซานเดอร์ มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์ เสด็จขึ้นครองราชย์ เป็นสมเด็จพระรามาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ ณ กรุงอัมสเตอร์ดัม การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรสเปน ราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ ราชอาณาจักรโมร็อกโก นับเป็นการกระชับพระราชไมตรีที่มีต่อกันระหว่างพระราชวงศ์เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนนครรัฐวาติกัน เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 เมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2528 รวมถึงการได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนา ณ ประเทศญี่ปุ่น สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา และราชอาณาจักรโมร็อกโก สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2530 นอกจากจะได้พบปะบุคคลสำคัญ ยังได้ทรงทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ อีกด้วย ด้วยความสนพระราชหฤทัยในกิจการด้านการทหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าของเหล่าทัพ และการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศต่างๆ อาทิ ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ราชอาณาจักรเบลเยียม สาธารณรัฐฝรั่งเศส สาธารณรัฐโปรตุเกส สหราชอาณาจักร สหพันธรัฐรัสเซีย เครือรัฐออสเตรเลีย รัฐอิสราเอล สาธารณรัฐอิตาลี สาธารณรัฐเปรู นอกจากนี้ยังได้เสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อาทิ พีระมิด สาธารณรัฐอาหรับ อียิปต์ มาชูปิกชู เมืองโบราณของอารยธรรมอินคา สาธารณรัฐเปรู และเมืองโบราณของชนชาวแอสเท็ก การจัดการศึกษาและการพัฒนาด้านการเกษตร ก็เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัย อาทิ คิบบุตซ์ที่รัฐอิสราเอล มหาวิทยาลัยซิดนีย์ และวิทยาลัยเกษตรกรรมแกสตัน มหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ เครือรัฐออสเตรเลีย และสหกรณ์โคนมนิวซีแลนด์ รวมทั้งได้ทอดพระเนตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม หมู่เกาะกาลาปากอส สาธารณรัฐเอกวาดอร์ ทะเลสาบนาเวลอัวปี เขตอุทยานแห่งชาติ นาเวลอัวปี สาธารณรัฐอาร์เจนตินา การเสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศในทุกครั้ง เป็นเสมือนการสร้างสายใยแห่งความสัมพันธ์ ความช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกัน ทั้งยังทรงได้นำพระราชไมตรีและความปรารถนาดีจากราชอาณาจักรไทยไปสู่นานามิตรประเทศ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเจริญพระราชไมตรีกับมิตรประเทศที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งพระราชสารแสดงพระราชไมตรีเนื่องในโอกาสสำคัญไปยังผู้นำประเทศต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ภาพที่งดงามประทับใจไปทั่วโลก เมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกเพื่อทรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งนครรัฐวาติกัน ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อ 21 พฤศจิกายน 2562 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระราชญาณทัศน์ที่ลึกซึ้ง การเจริญพระราชไมตรีระหว่างประเทศ เป็นการแพร่เกียรติภูมิและอารยธรรมแห่งสยามประเทศ ที่ทั่วโลกยกย่อง และนำมาสู่ความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติและประชาชน